สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวพูดสั้นๆแล้วกันเอ่อท่านอื่นจะได้มีเวลาเอ่ออย่างแรกเลยคือ preview เมื่อวานต้องบอกว่ามันก็มีเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็คิดว่าเป็น positive surprise เพราะว่าเอ่อเมื่อวานเนี่ยผู้บริหารบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะเน้นโฟกัสที่ตลาด สิบสอง บาทมากกว่า นะคะ สิ่งนี้หมายถึงอะไร
ครับ
หมายความว่าตัวสงครามราคาที่เราเอ่อพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันอาจจะน้อยลง
อืม
ตรงนี้มีผลดีกับผู้เล่นทุกรายนะคะเอ่อรวมถึง OSP ด้วยข้อดีของการโฟกัสที่ สิบสอง บาทก็แน่นอนว่าได้ได้ margin ไป ส่วน ซี บี จี ก็ได้เอ่อฝั่งยอดขายไป เพราะว่าอยู่กันคนละตลาดอยู่แล้ว เอ่อใน paper นี้เนี่ยอยากไฮไลท์ก็คือว่าเราเอา เอ่อ target price ขึ้นจาก สิบหกบาทห้าสิบ เป็น สิบเจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็เอ่อคงคำแนะนำถือ นะคะ ถามว่าถ้ามัน outlook ที่มันค่อนข้างดีเนี่ยทำไมเราถึงถือ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เอาขึ้นเนี่ยเราเอาเอ่อกำไรขึ้นจาก gross margin ที่ขึ้น นะคะ gross margin ที่ขึ้นเหนือความคาดหมายเนี่ยมาจากสองส่วน ก็คือ raw mat ที่ลงพวก soda ash น้ำตาล แล้วก็แก๊สธรรมชาติ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือว่าในเมียนมาเนี่ยเขาเติบโตดีมากแล้วเมียนมาเนี่ยก็เอ่อมี margin สูงที่เติบโตดีเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่มี เอ่อโรงงานที่นั่นนะคะ ด้วย capital control เนี่ยการนำเข้าก็ยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ benefit เอ่อก็เป็นเขาเอง เอ่อแต่สิ่งที่เราค่อนข้างจะกังวลก็คือตัวเอ่อไตรมาสสองเนี่ยแนวโน้มรายได้มี แนวโน้มลดลงนะคะ ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year gross margin เนี่ยขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เอ่ออย่างที่ไล่เรียงไปแล้ว ตัวรายได้ที่ตกเนี่ยมาจากในประเทศ Energy Drink ที่ตกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Functional Drink ด้วยนะคะ หลักๆมาจากซีวิต แล้วก็ที่ดีเนี่ยไปดีโผล่ในฝั่งต่างประเทศ นะคะ
ครับ
ส่วนมองไปข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่า เอ่อ gross margin ยังเป็นตัวชูโรงสำหรับกำไรที่จะเพิ่มขึ้นอยู่ ซึ่งในไตรมาสสองเนี่ยมองว่าบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะเอ่อไตรมาสสามอาจจะ soft ลง คิว คิว เพราะว่าเป็น low season แล้วก็ gross margin อาจจะไม่เด่นเท่าไตรมาสสอง หลักๆก็จะเป็นเพราะว่าในเมียนมาเนี่ย เอ่อฤดูฝนของเขามันเป็น low season ที่ low มากๆ จริงๆมันก็ low ในไทยนะคะ แต่ของเขาเนี่ย low กว่า เพราะถนนหนทางไม่ค่อยดี ก็ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ product mix หรือว่า revenue mix เนี่ยเปลี่ยนไป ก็ margin ก็อาจจะจะเอ่อลงเล็กน้อยนะคะ ก็คือมีประเด็นบวกเรื่องของ gross margin ประเด็นลบก็คือเรื่องของ เอ่อรายได้ที่ยังไม่ค่อยมา เอ่อตัว เรื่องของ Energy Drink เนี่ยซึ่งวันนี้ยังไม่ focus on market share เยอะแยะนักเรามองว่าอาจจะต้องรอดูนะคะก็ เอ่อในระยะยาวถ้ากำไรจะเพิ่มขึ้นเนี่ยเรามองว่ายอดขายมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าปัจจุบันมันสำหรับปีนี้เรามองว่า flat แล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยอาจจะลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เอ่อตัว price competition ที่คลี่คลายก็น่าจะเป็นผลดีต่อ ซี บี จี เอ่อ target price เก้าสิบเจ็ด บาทซึ่งเป็น top pick ของเราค่ะ